สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมินจะพาเพื่อนนะคะ มาดูการตามงานของพ่อเมืองของเราอีกแล้วเพื่อนท่านไปตรวจนะคะ บ่อยมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปวิ่งซิตี้รันผ่านนะคะ หรือการสัญจรเขตธนบุรีที่ผ่านมาค่ะ แต่ถนนเลียบอุโมงค์ดังกล่าวค่ะเพื่อนยังไม่เรียบร้อยดีสักทีเลยนะคะสถานที่แห่งนี้ก็คืออุโมงค์รัชดา-ราชพฤกษ์ค่ะเพื่อนมันเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่นะคะ ยาว 1.5 กิโลเมตรค่ะ ส่วนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ เป็นถนนสี่เลนค่ะเพื่อนเริ่มก่อสร้างนะคะ 2561 ค่ะ ซึ่งกทมเนี่ยเปิดให้ใช้ตั้งแต่ 1 กันยายน 65 ที่ผ่านมาค่ะเพื่อน เพื่อบรรเทารถติดนะคะ เพราะว่าถนนเส้นรัชดา-ราชพฤกษ์ค่ะ เป็นจุดที่รถติดมากในฝั่งธนนะคะ เมื่อเปิดใช้อุโมงค์แล้วค่ะ มันจะช่วยบรรเทาเรื่องการจราจรได้มากนะคะเพื่อน ผู้คนก็สามารถวิ่งจากแยกไฟฉายต่อเนื่องมาได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้เพื่อนปัญหาคือถนนเลียบอุโมงค์ดังกล่าวเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยนะคะ มีทั้งการไฟฟ้านครหลวงกันเพื่อนนำสายลงดินนะคะ แล้วก็การประปานครหลวงค่ะ ขุดเจาะถนนกันเพื่อนเพื่อวางระบบท่อใต้ดินใหม่ค่ะ ส่งผลให้ต้องปิดช่องจราจรจำนวน 2 เลนนะคะ สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้สัญจรบนถนนเนื่องจากรถติดคันเพื่อน รวมถึงฝาปิดท่ออุโมงค์ค่ะ ที่ปิดไม่สนิทนะคะ ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ซึ่งผู้รับเหมาเพื่อนให้คำมั่นนะคะ ว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยภายใน 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ล่วงเลยมากันเพื่อน แล้วก็วันนี้นะคะ วันที่ 7 มิถุนายนนะคะเพื่อน ท่านพ่อเมืองของเราเนี่ยก็เดินทางไปตรวจการก่อสร้างกันเพื่อนอีกรอบนะคะ หลังจากท่านเลิกงานนะคะ ไปยามเย็นเลยค่ะ ท่านไปพร้อมกับนายวิษณุทรัพย์สมพลนะคะ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านถึงกับพูดเลยนะคะเพื่อนว่าผมเนี่ยมาตรงนี้จนเบื่อแล้ว เดอะมอลล์ท่าพระนะคะเพื่อน โครงการ7ชั่วโคตรท่านว่านะคะ คืออุโมงค์จริงอ่ะมันเสร็จแล้วกันเพื่อน แต่ปัญหาที่บอกค่ะคือเหลือถนนด้านบนนะคะเพื่อน ซึ่งคาดว่าจะเสร็จ 20 มิถุนายนนี้ค่ะ เปิดผิวจราจรได้นะคะ แต่ท่านเนี่ยไม่ปักใจเชื่อแล้วนะเพื่อน ท่านบอกว่ายากนะ ผมไม่เชื่อว่ะ ท่านพูดนะคะ เอาให้เร็วที่สุดละกันนะ ตามที่สัญญาคือ 20 มิถุนายนต้องเปิดผิวจราจร ที่ท่านไม่มั่นใจเพราะว่ามันยังมีตัวบ่อที่ยังไม่เสร็จค่ะเพื่อน แล้วก็มีอีกหลายขั้นตอนค่ะ จุดนั้นก็มีอย่างเช่นพวกฟุตบาทค่ะเพื่อน ท่านบอกเนี่ยคนเดินไม่ได้เลยนะ เนี่ยผมเดินไปเนี่ยผมไม่กล้าสบตาคนเดินถนนเลยเนี่ย กลัวเขาด่าเอาท่านว่านะคะ พบว่าเพื่อนคะ ถ้าเกิดเสร็จไม่ทันนะคะ 21 มิถุนายนน่ะจะเริ่มโดนปรับแล้วนะเพื่อน ปรับ 2,300,000 บาทต่อวันเลยนะคะ ท่านก็บอกต้องขอโทษนะคะ พี่น้องประชาชนด้วยจริงนะ เป็นปัญหามากๆเลยค่ะ แต่ก็จะเร่งให้เสร็จโดยเร็วค่ะ
แต่ว่าเอาเร็วที่สุดนะ
ครับครับครับ
คือตามที่สัญญาไว้คือ20มิถุนายนต้องเปิดผิว
ครับ
มันมีตัวบ่อ box culvert เนี่ย
ครับเนี่ยอันนี้ที่จะเสร็จหลังสุดครับ
ที่ยัง แต่ว่ามันก็มี อีกหลายขั้นตอนอ่ะถูกไหม
ครับ
แล้วฝั่งนู้นก็ยังมีจุดที่ยังไม่เสร็จอยู่อ่ะ
ใช่
เนี่ยคือไอ้ box culvert ยังทำอยู่เลยเอาไปดูดิอ่ะ แล้วฟุตบาทก็โหคนเดินไม่ได้เลยเนี่ย
box culvert คือมันไอตัวระบายน้ำฮะแต่ก่อนท่อระบายน้ำ
เดินไปยังไม่กล้าสบตาคนเดินถนนเลยเนี่ย กลัวเขาด่าเอา คือท่อระบายน้ำเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทางท่อ
มันไปชนกับตัวที่ขยายเสาไฟมา
แล้วก็เผอิญไปติดเสาไฟฟ้าแรงสูงของไอ้การไฟฟ้านครหลวงก็ไม่รู้ทำไมเพิ่งเห็นกันนะ
ก็เลยขยาย
ก็ต้องมาย้ายท่อให้ออกเบี่ยง
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตลอดแนวที่ตรงหน้าเดอะมอลล์ใต้
แต่นี้น่าจะเสร็จกันหมดแล้วไงเหลือบ่อนี้นะ แล้วพอต้องปิดนี้ก่อนถึงจะปิดถนนได้ นะ ลองก็เร่งหน่อยกัน แล้วจากนั้นก็ทำฟุตบาท เสร็จเมื่อไหร่พี่
ฟุตบาท30 มิถุนา
30 มิถุนาก็ยากอีก ผมก็ดูแล้วก็ยากอีกอ่ะแต่เอาต้องทำไม่ได้เพราะหลังจาก30ก็โดนปรับแล้วใช่ไหม
20ปรับแล้วนะ
20 ฮะ20หมด
21ที่ปรับแล้ว21 ที่โดน2.3 ล้านแล้ว1
อ๋อโอเค
วัน2.3 ล้าน
<laughs> โอเค ถ้าลองก็เอาให้จริงจังนะ
อย่าง
2.3 ล้านต่อวันใช่ไหมอันนี้20เหรอ
ใช่ครับ สัญญาผม 20ครับ
ครับ ก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยจริงเนาะ ก็ เป็นปัญหาจริง แต่เนี่ยที่ต้องเอาท่อระบายน้ำเบี่ยงเสานะแต่ก็พูดตรงนะของนี้ไม่ใช่เพิ่งเห็นหรอกมันรู้ตั้งแต่5 ปีแล้วแหละ แต่ไม่รู้จัด sequence ก่อสร้างไงอ่ะตั้งนานเนี่ย ก็ทำให้รถติดนะตอนนี้ก็เป็นหัวใจที่ข้ามมาจากพระราม 3เลย ก็20นะต้องเปิดให้ได้ครบให้หมดนะอีกแป๊บหนึ่งก็บี้เป็นโครงการที่ผมลงมาบ่อยที่สุดเลยเนี่ย อ้าว
ก็โครงการนี้ค่ะเพื่อนสร้างมาราวนะคะ 5 ปีเต็มค่ะ นานพอๆกับโครงการสะพานยกระดับข้ามแยกหน้าระนองที่แอดมินทำเลยนะคะ เพราะว่าทางลอดเนี้ยก็ก่อสร้างปีเดียวกันค่ะ 2561 ค่ะ เพื่อนๆคะปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาของโครงการนี้ค่ะเพื่อนส่งผลให้ล่าช้านะคะ เนื่องจากค่ะ มีการขออนุญาตแผนการจัดการจราจรเพื่อเปิดพื้นผิวในการก่อสร้างกันเพื่อน มีท่อประปาเดิมนะคะ ใต้ดินเนี่ยขนาด 800 มิลลิเมตรค่ะ ตลอดแนวนะคะ ตลอดแนวกึ่งกลางทางลอดค่ะ แล้วก็มีขนาด 1,000 มิลลิเมตรค่ะเพื่อนบริเวณกลางแยกเลยนะคะทำให้ไม่สามารถก่อสร้างผนังทางลอดได้ในบางส่วนค่ะ แล้วก็ไม่สามารถขุดดินทางลอดได้ทั้งหมดนะคะ ตลอดจนงั้นเพื่อนมีคำสั่งปิดสถานที่ก่อสร้างเป็นการชั่วคราวนั้นเพื่อนตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ห้ามออกนอกเคหสถานด้วยค่ะเพื่อนที่ผ่านมานะคะ ก็เหมือนกับที่แอดมินเคยบอกในคลิปที่ผ่านมาค่ะเพื่อนพ่อเมืองของเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้โหมดโหดนะคะ กับผู้รับเหมาค่ะต้องปราบค่ะ และจำเป็นต้องไลฟ์ให้พวกเราดูค่ะเพื่อน เพราะว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจขั้นตอนการทำงานของท่านนะคะ รวมถึงรับรู้เห็นปัญหาเพื่อนความล่าช้าต่างๆค่ะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของภาษีเพื่อนใครจะว่าท่าน over PR ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนท่านน้อมรับความคิดเห็นค่ะ แต่ท่านเนี่ยก็พยายามให้เห็นนะคะเพื่อนท่านเป็นคนปิดจ็อบนะคะ โครงการเริ่ม 61 ค่ะเพื่อนท่านทำงานอย่างไรกันเพื่อนท่านต้องไลฟ์ให้ดูค่ะ เพราะประชาชนน่ะต้องทราบนะคะ เหมือนกับเราตรวจงานไปพร้อมๆกับท่านนะคะ จะได้เข้าใจการทำงานมากขึ้นค่ะ ส่วนความคิดเห็นเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็ติชมกันได้ท่านรับฟังกันเพื่อนยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะแล้วก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะแล้วเรามาตามดูกันนะคะเพื่อนว่าทันไหม 20 มิถุนายนนี้ค่ะแล้วเจอกันนะคะเพื่อนสวัสดีค่ะ